โอ้แค่แสงดาวริบหรี่ที่เดินทางมาตั้งหลายสิบปีแสงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะบอกเราได้หมดเลยว่าดาวเคราะห์นั้นมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง น่าทึ่งจริง ๆ ครับ คำถามคือ เราจะไปแกะรอยความลับของวัตถุที่มันอยู่ไกลโพ้นขนาดนั้นได้ยังไงกัน ในเมื่อเราจับต้องอะไรไม่ได้เลย
กุญแจสำคัญเลยนะคะ ก็คือการสังเกตการแสง หรือถ้าจะพูดให้ถูกคือพลังงานที่วัตถุพวกนั้นปล่อยออกมาค่ะ
แสง
ใช่ค่ะ แต่จริงๆ แล้วแสงที่เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ส่วนเดียวของสิ่งที่เรียกว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ซึ่งมันก็มีตั้งแต่คลื่นวิทยุ อินฟราเรด แสงที่ตามองเห็น อัลตราไวโอเลตไปจนถึงรังสี X เลย พลังงานพวกนี้แหละค่ะ คือข้อมูลที่เราใช้ศึกษาจักรวาล
อ๋อ ครับครับ
ทีนี้เราก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่า spectroscopy หรือ spectroscopy เป็นหลักเลยค่ะ
Spectroscopy
ค่ะ คือหลักการมันก็คือการนำแสงที่เรารวบรวมมาได้เนี่ยมาแยกออกเป็นแถบสีต่างๆ ค่ะนึกภาพเหมือนสายรุ้ง แต่ว่ามันละเอียดกว่านั้นมากๆเลย
ครับ
ทีนี้ธาตุแต่ละชนิดหรือโมเลกุลแต่ละอย่างเนี่ย มันจะดูดกลืนหรือปล่อยแสงที่ความยาวคลื่นเฉพาะตัวของมันเองทำให้แถบสเปกตรัมที่ได้มันจะมีลักษณะเฉพาะตัวมากๆ เหมือนเป็นแบบว่าลายนิ้วมือทางแสงเลยค่ะ
โห เหมือนลายนิ้วมือเลย
ใช่ค่ะ พอเราวิเคราะห์ลายนิ้วมือทางแสงนี้ปุ๊บ เราก็จะบอกได้เลยว่าดาวดวงนั้นหรือกาแล็กซีนั้นมีองค์ประกอบทางเคมีอะไรบ้าง อุณหภูมิเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งว่ากำลังเคลื่อนที่เร็วแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าแสงจากวัตถุที่มันอยู่ไกลมากๆขนาดนั้น มันคงริบหรี่สุดๆเลยนะครับ การจะรวบรวมแสงให้ได้มากพอเนี่ย คงต้องใช้เครื่องมือที่แบบว่าทรงพลังมากๆเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เราจำเป็นต้องมีกล้องโทรทรรศน์ที่ขนาดใหญ่มาก ๆ อย่างเช่น กล้อง Gran Telescopio Canarias หรือ GTC ที่หมู่เกาะคานารี อันนั้นกระจกเงาหลักเขากว้างตั้ง 10.4 เมตรเนี่ย
10 เมตรกว่า ใหญ่มาก
ใช่ค่ะ คือกล้องใหญ่ ๆ สมัยเนี้ยเขาจะใช้กระจกเงาแทนเลนส์ เพราะมันสร้างง่ายกว่า แล้วก็น้ำหนักเบากว่าด้วยค่ะ แล้วนอกจากขนาดกระจกแล้วเนี่ยสถานที่ตั้งก็สำคัญมากนะคะ ต้องเป็นที่สูงๆ อากาศแห้งๆ แล้วก็ต้องไกลจากแสงไฟเมืองด้วย เพื่อให้ท้องฟ้ามันมืดสนิทสังเกตการณ์ได้ชัดที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ พอเรามีเครื่องมือพร้อมแล้วทีนี้ เราใช้วิธีไหนกันบ้างครับ ในการตามหาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหรือ Exoplanets ที่ว่าเนี่ย
มีหลายวิธีเลยค่ะ แต่วิธีที่ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ๆ วิธีหนึ่งก็คือ วิธีวัดความเร็วแนวเล็ง หรือ radial velocity ค่ะ
Radial velocity
ค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราไม่ได้เห็นดาวเคราะห์ตรงๆนะคะ แต่เราไปสังเกตที่ดาวฤกษ์แม่ของมันแทน คือดาวเคราะห์มันก็มีมวล มีแรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะ มันก็จะดึงให้ดาวฤกษ์เนี่ยโคจรรอบจุดศูนย์กลางมวลร่วมกันทำให้ดาวฤกษ์มันมีการส่ายเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ
จ่าย หมายความว่าดาวฤกษ์มันเหมือนขยับเข้าหาเราแล้วก็ขยับออกห่างเรานิดๆตลอดเวลาเลยครับ แต่ การส่ายนี่มันคงน้อยมากๆมากๆเลยนะครับ จะวัดได้เลยครับเนี่ย จะแม่นพอจับดาวเคราะห์เล็ก ๆ ได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ น้อยมากจริง ๆ ค่ะ แต่เราวัดได้ค่ะ โดยอาศัยปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Doppler Effect ค่ะ
อ๋อ เหมือนเสียงรถพยาบาล
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆกันเลย คือถ้าดาวเคลื่อนเข้าหาเรา แสงมันก็จะเบนไปทางสีน้ำเงิน แต่ถ้าเคลื่อนออกห่างแสงก็จะเบนไปทางสีแดงค่ะ เครื่องมือสมัยใหม่ๆ อย่าง HARPS ที่ติดอยู่กับกล้องในชิลีเนี่ยมีความแม่นยำสูงมากๆเลยนะคะ วัดการส่ายระดับแค่เมตรต่อวินาทีได้เลย
หู เมตรต่อวินาที
ค่ะ ซึ่งความแม่นยำระดับนี้ทำให้เราค้นพบดาวเคราะห์ขนาดเล็กๆ อย่างพวก Super Earth หรือ Mini Neptune ได้เยอะเลยค่ะ อย่างดาว Proxima b ที่เป็นดาวเคราะห์นอกระบบที่อยู่ใกล้เราที่สุด ก็เจอด้วยวิธีนี้ละค่ะ
สุดยอดเลยครับ และอีกวิธีที่ผมเคยได้ยินบ่อยๆ คือวิธีวัดการผ่านหน้า หรือ transit method อันนี้ที่กล้องเคปเลอร์ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ วิธี Transit Method เนี่ย กล้องอวกาศเคปเลอร์ใช้ได้ผลดีมาก ๆ ค่ะ หลักการก็คือเราคอยเฝ้าดูความสว่างของดาวฤกษ์ไปเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่องเลย ถ้าเกิดว่ามีดาวเคราะห์โคจรมาผ่านหน้าดาวฤกษ์ในแนวสายตาที่เรามองพอดีเป๊ะ มันก็จะบังแสงดาวไปนิดนึงชั่วขณะทำให้ความสว่างที่เราวัดได้มันลดลงไปเล็กน้อย
อ๋อ ครับครับ
ถ้าการลดลงของแสงเนี่ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆ เป็นจังหวะเป็นคาบที่แน่นอน ก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามีดาวเคราะห์โคจรอยู่ค่ะ วิธีนี้จะบอกขนาดของดาวเคราะห์ได้ค่อนข้างดี
บอกขนาดได้
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้านำข้อมูลขนาดจากวิธีนี้ไปรวมกับข้อมูลมวล ที่เราอาจจะได้จากวิธี radial velocity ก่อนหน้านี้ เราก็จะคำนวณหาความหนาแน่นเฉลี่ยของดาวเคราะห์ได้ค่ะ ซึ่งก็จะพอจะบอกได้คร่าวๆว่า เป็นดาวเคราะห์หินแข็งๆเหมือนโลก หรือเป็นดาวเคราะห์ก๊าซยักษ์
เข้าใจแล้วครับ ทำให้รู้ได้มากขึ้นอีก แล้วการถ่ายภาพโดยตรงล่ะครับ direct imaging อันนี้ฟังดูเหมือนจะดีที่สุดเลย คือเห็นภาพดาวเคราะห์เลย แต่โหมันคงยากมากๆเลยใช่ไหมครับ
ยากสุดๆ เลยค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนเราพยายามจะถ่ายรูปหิ่งห้อยตัวเล็กๆ ที่บินอยู่ข้างๆ ไฟสปอตไลท์ดวงใหญ่ๆ จ้าๆ จากระยะไกลมากๆ เลยค่ะ
โอ้ เห็นภาพเลย
คือแสงจากดาวฤกษ์แม่มันสว่างกว่าแสงสะท้อนจากดาวเคราะห์เป็นล้านๆเท่าเลยค่ะ เราเลยต้องใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาช่วยเยอะมาก อย่างแรกคือ Adaptive Optics อันนี้เป็นระบบกระจกที่มันปรับรูปร่างตัวเองได้เร็วมากๆ เพื่อไปชดเชยความปั่นป่วนของชั้นบรรยากาศโลกทำให้ภาพมันคมชัดขึ้น
อืม
แล้วก็ต้องมีเทคนิคบังแสงจ้าจากดาวฤกษ์ด้วย ที่เรียกว่าโคโรนากราฟค่ะ ส่วนใหญ่แล้ววิธีเนี้ยจะใช้ได้ผลดีกับดาวเคราะห์ที่อายุน้อยๆ ที่มันยังร้อนอยู่ แล้วก็เปล่งแสงอินฟราเรดออกมาเอง หรือไม่ก็เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดาวฤกษ์มากๆเลย แต่ข้อดีมากๆของมันก็คือ ถ้าทำได้เนี่ยเราจะได้ข้อมูลดาวเคราะห์แบบโดยตรงเลย ทั้งภาพทั้งสเปกตรัม
ฟังดูแล้วเทคโนโลยีนี่ก้าวหน้าไปเร็วมากๆเลยนะครับ อย่างตอนนี้เราก็มีกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb หรือ JWST ที่เก่งเรื่องอินฟราเรดมากๆ น่าจะช่วยวิเคราะห์บรรยากาศดาวเคราะห์ได้ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็กำลังสร้างกล้องภาคพื้นดินขนาดยักษ์ ELT ที่ยุโรปอีก กระจกตั้ง 39 เมตร อันนี้น่าจะให้ภาพที่ละเอียดแบบไม่เคยมีมาก่อนเลยนะครับเนี่ย ไหนจะมีเครื่อง Espresso ที่ช่วยให้วิธี Radial Velocity แม่นขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีพวกนี้กำลังจะพาเราเข้าสู่ยุคใหม่ของการศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบเลยค่ะ เป้าหมายสำคัญต่อไปมันไม่ใช่แค่การหาให้เจอแล้วนะคะ แต่คือการวิเคราะห์บรรยากาศของดาวเคราะห์เหล่านี้ให้ได้ เพื่อจะมองหาสิ่งที่เรียกว่าไบโอมาเกอร์
ไบโอมาเกอร์ สัญญาณสิ่งมีชีวิต
ประมาณนั้นค่ะ คือสัญญาณบ่งชี้ทางชีวภาพ เช่น ถ้าเราตรวจเจอโมเลกุลอย่างออกซิเจน มีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ไอน้ำ อยู่ด้วยกันในสัดส่วนที่มัน ดูเหมือนจะเกิดจากกระบวนการของสิ่งมีชีวิต เหมือนที่เกิดขึ้นบนโลกเราอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
โหฟังแล้วตื่นเต้นมากครับ แม้ว่ามันจะมีความท้าทายอยู่เยอะมากๆเลย ทั้งเรื่องระยะทางที่ไกลแสนไกล สัญญาณที่มันก็แผ่วเบาเหลือเกิน แต่เทคนิคกับเครื่องมือที่เรามีเนี่ย มันก็พัฒนาไปไม่หยุดจริง ๆ นะครับทำให้เราเข้าใกล้การไขความลับของโลกใบอื่น ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะนำไปสู่คำตอบของคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ได้ว่า เออ เราอยู่คนเดียวในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้หรือเปล่า ก็น่าคิดนะครับว่าอีกสัก10 ปีข้างหน้าเนี่ย ด้วยกล้องด้วยเครื่องมือที่มันจะทรงพลังยิ่งกว่านี้อีก เราจะได้เจอกับการค้นพบอะไรที่มันน่าตื่นเต้นไปกว่านี้อีกบ้างนะครับเนี่ย